มี ของอุปกรณ์มีราคา
ก็
ก็
เจอกันคนก็เลยไม่ไปกัน ไม่ ไปตรงที่ รู้สนุกครับ ขอให้โชคดีอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า ก็ตั้งใจดูแลพวกเราเต็มที่แล้วก็น่าจะ แต่มันจะไม่เหมือนกับตัวที่ต้องอยู่ในห้อง เราอยู่ แลกเงินไปใช้บ้างนะ
ชนิพร
ชนิพร
เพชรดาริน
เต็มที่นะเว้ย
กมลดา
ที่ทำกับข้าวต้องดูฮานาฟีมันด้วยนะครับไม่ได้กินหมู เป็นไงครับ
เดี๋ยวมองกล้องนะครับ
ของอุปกรณ์มีราคาเอาชัวร์เลยครับ
ก็วันนี้มาส่งนักกีฬาที่จะเดินทางไปแข่งขัน นะครับจักรยาน ชิงแชมป์ World Championship นะฮะที่ประเทศเบลเยียม ซึ่งในการเดินทางไปครั้งนี้นะครับก็มาตรการของเบลเยียมก็ค่อนข้างจะ รัดกุมนะครับการกว่าจะได้วีซ่า 9 เนี่ยจะเป็นการแข่งขัน Time Trial บุคคลชาย รุ่นอีริกนี่ก็คือสราวุฒิ สิริรณชัย แล้วก็มีเพชรดารินสมราช มีธนาคารชัยสมบัตินะครับรุ่น U23 Time Trial มีแข่ง 3 คน หลังจากนั้นก็จะเป็นการแข่งขันประเภทถนน นะครับอีก 3 วัน นะครับ24 25 26นะครับอีก 3 วัน ก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทย ก็นักกีฬาเราซ้อมที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ซ้อมมา1เดือนเต็มๆ ก็ ทุกคนตั้งใจซ้อมนะครับ ถึงแม้จะมีนักกีฬาหน้าใหม่บ้าง ก็ได้จาก การแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย แล้วก็คัดเลือกนักกีฬาที่มีขีดความสามารถ แล้วก็มาเป็นตัวแทนทีมชาติ แล้วก็รุ่น ที่เป็นอีริกเนี่ยก็มีสราวุธที่ได้อันดับ ranking ของโลกนะครับ ก็ได้ไปแข่ง ไม่ใช่อยู่ๆแล้วไปแข่งเลยนะฮะไม่ได้ต้องได้ ranking แล้วก็ได้คะแนนสะสมถึงจะไป งั้นประเทศไทยเราก็ได้สร้างผลงานในเรื่องของกีฬาจักรยานไว้อย่างดี แล้วหลังจากนี้ก็จะมีอีก2ประเภทที่จะไปในเดือนตุลาคมนะครับ ก็คือBMX นะครับกับ MTB คือประเภทเสือภูเขา นะครับที่ตุรกีนะครับ ก็ยังห่างอีกเดือนหนึ่งตอนนี้วันที่ 15 ทั้ง BMX ทั้ง MTB ก็จะเก็บตัวฝึกซ้อม แล้วก็จะออกเดินทางประมาณวันที่ 19 เดือนตุลาคมนะครับ ก็ไปแข่งทั้งหมด 4 สนามเลยนะครับ ในส่วนของ BMX แล้วก็ในส่วนของ MTB ถ้าเราไม่เริ่มตอนนี้นะครับไม่ได้นะครับ ก็ต้องเริ่มสมาคมจักรยานไม่หยุดนะฮะ
ก็รายการนี้เป็นรายการใหญ่ที่สุดนะครับ เรียกว่า World Championship นะครับ นักกีฬาที่เป็นระดับมือโปรทั้งหลายเนี่ยก็มุ่งมั่นปีหนึ่งก็จะมาสู้แย่งเสื้อเรนโบว์สายรุ้งกันนะครับ สำหรับประเทศไทยเราเนี่ยเรายังไม่เคยได้qualify ในประเภท Men Elite เลย นะครับ แต่ว่าปีนี้สราวุธกับทีมเนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับทำให้ranking ประเทศของเราเนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับที่ 42 ของโลกนะครับ เราก็ได้ที่นั่งที่ 1 นะครับ รวมทั้งรุ่น U23 เนี่ยเราได้ทั้งหมด 4 ที่นั่งนะครับ แต่นักกีฬาที่ผ่านคุณสมบัติก็มีอยู่ 3 คน เพราะว่าบางคนก็อาจจะยังไม่ได้ฉีดวัคซีนมา แล้วก็ผู้หญิงนะครับ Women Elite เที่ยวนี้เราส่งน้องใหม่นะครับ อย่างกมลดาแล้วก็ชนิพรนะครับ ไปหาประสบการณ์จริงๆนะครับ โดยมีพี่ใหญ่อย่างเพชรดรินคอยประคองน้องนะครับ ความเป้าหมายปีนี้นะครับ เราก็อยากให้จบการแข่งขันได้ทุกรายการนะครับ โดยเฉพาะรุ่นของสราวุธเนี่ย road race เนี่ยโหดมากนะครับ 268 กิโลเมตร ขึ้นเขาทั้งหมด 42 ลูกนะครับ แต่เท่าที่ติดตามดูการฝึกซ้อมแล้วเนี่ยคิดว่า สราวุธก็มีดีพอที่จะไปจบการแข่งขันได้ครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยเรานะครับ เหนียวแน่นกันไว้นะครับ ทุกๆ ครั้งเราไปแข่งที่ไหนเราก็จะไม่สร้างความผิดหวังให้กับกองเชียร์ครับ
ก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะพร้อมเพราะว่าซ้อมมาก็เดือนหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้ก็ซ้อมมาก่อนแล้วครับก่อนที่มาเก็บตัวก็พร้อมแล้วครับตอนนี้ ของผมเป็น2รายการครับรายการ time trial กับ road race ก็สนามคือค่อนข้างไกลครับแล้วก็เป็น เนินเยอะแล้วก็ คือเราก็ต้องซ้อมทางไกลให้ได้ไกลที่สุดที่เราจะทำได้ เพราะว่า เพื่อจะผ่านด่านหินของ World Championship ได้ก็ต้องซ้อมอย่างเข้มข้นนะครับ คือเป้าหมายของผมคือการที่ได้ สู้กับระดับ โปรมืออาชีพทั้งหลายนะครับ คือผมตั้งเป้าหมายว่าคือผม ต้องไปสู้อย่างเต็มที่อะครับ ไม่คิดว่าจะแบบเข้าไปจี้อย่างเดียวคงไม่มีครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้
ใช่แล้วเป็นครั้งแรกด้วยครับ คือแบบ แล้วเป็นงานใหญ่เลยก็คือแบบผมก็ต้องทำให้ดีที่สุดเลยครับ ก็ฝาก พี่น้องชาวไทยช่วยเชียร์พวกผมด้วยนะครับ คือ งานนี้เป็น World Championship งานแรกของผมด้วย แล้วก็น้องๆก็ฝึกซ้อมกันมาเต็มที่แล้วครับ ก็สู้กันเต็มที่ครับ ขอบคุณมากครับที่ ติดตามพวกเรามาตลอดนะครับ
สราวุฒิ สิริรณชัย จากคาเซ่แฟคทอรี่ และในโอกาสนี้ค่ะ